ทำไมอาชีพล้างส้วมเก่งมันถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ คุณคิดว่าส้วมเนี่ยมันมีอยู่ทุกบ้านไหมบ้านไหนไม่มีส้วมบ้างส้วมเป็นความจำเป็นของชีวิตที่ขาดไม่ได้ แล้วถ้าส้วมสะอาดเนี่ย มีคนชอบเยอะไหมมีคนชอบเยอะใช่ไหมแล้วคนส้วมสกปรกมีคนชอบไหมฉะนั้นทุกคนปรารถนาที่จะเข้าห้องน้ำสะอาดอาชีพหนึ่งที่จะทำให้ห้องน้ำสะอาดได้ก็คือแม่บ้านแต่ว่าทุกคนกลับมองข้ามอาชีพแม่บ้านว่าเป็นอาชีพที่ล้างขี้ล้างเยี่ยวอาชีพต่ำต้อยอาชีพคนใช้อย่างนู้นอย่างนี้ถ้าฉันเรียนจบปริญญาตรีนะฉันจะไม่มาล้างส้วมถ้าฉันแบบได้ดีกว่านี้ฉันจะไปทำงานที่มันดีกว่านี้ทุกคนคิดแบบนี้หมดก็เลย มองข้ามอาชีพแม่บ้านกันหมดเลย แล้วคนไทยเนี่ยเป็นเป็นชาติหนึ่งที่ต่างประเทศเขาต้องการ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแม่บ้านคนไทยอ่ะเขาจะพิจารณาคุณก่อนชาติอื่นๆเลยเพราะว่า ถ้าคุณไปต่างประเทศเนี่ยเมืองไทยเนี่ยห้องน้ำค่อนข้างสะอาด